เบิ้ลมาเลยเบิ้ลเลย นี่ดูดิเห็นไหมเวลาเข้าด่านอ่ะเขาตรวจควันดำปุ๊บเขาไม่ได้เบิ้ลทิ้งก่อนนะเขาแหย่เข้าไปเลยแล้วเขาตำรวจก็เบิ้ลปุ้นแม่งดำปีเลยแล้วเขาก็จับเราครับพี่น้องครับก็บางคนเคยไปเข่าด่านเนาะรถเดิมๆไม่ได้ remap ไม่ได้แฟดกล่องหัวฉีดเดิมปั๊มเดิมทุกอย่างเทอร์โบเดิมท่อเดิมนะครับ ผมจะมีวิธีแก้นะครับเราเบิ้ลครั้งแรกเนี่ยควันมันจะออกมาดำมากเลยนะครับเพราะว่าดีเซลเนี่ยมันจะมีคราบเขม่าไอเสียที่เกาะอยู่ตามท่อต่างๆไม่ว่าจะเป็น catalytic นะครับแล้วก็ท่อพงท่อพักเนี่ยมันมีวิธีแก้ไม่อยากให้ควันดำค้างท่อแม่มาดูเคยไปโดนตรวจมาแล้วแล้วก็เนี่ยดูคราบเขม่าครับไหลออกมาซูมเข้าไปดูเห็นไหมผมจะล้างเข้าไปข้างในให้นะครับ ถ้าใครมีปืนแรงๆก็ดีนะที่มาดูครับเนี่ยคราบเขม่าเป็นก้อนๆเต็มเลยอ่ะ คือวิธีการล้างรถท่อเดิมเนาะบางทีบอกว่ารถไม่ได้แต่งทำไมควันดำเพราะว่ามันมีคราบเขม่านะครับ ค้างอยู่ข้างในค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องแล้วลองไล่ให้ดูนะ เบิ้ลมาเลยเบิ้ลเลย ถ้าเราไม่แน่ใจ เอาอีกรอบนึง นี่ดูดิเห็นไหม เวลาเข้าด่านอ่ะเขาตรวจควันดำปุ๊บเขาไม่ได้เบิ้ลทิ้งก่อนนะเขาแหย่เข้าไปเลยแล้วเขาตำรวจก็เบิ้ลปุ้นแม่งดำปีเลยแล้วเขาก็จับเรานะครับอันนี้คือหนึ่งเคล็ดลับนะครับสำหรับรถเดิมๆนะลองไปทำใช้กันดูนะครับอาจจะมีประโยชน์ถ้าใครคิดว่าไม่มีประโยชน์มึงก็ไม่ต้องทำนะประมาณนี้นี่ อันนี้รถคนมีอายุด้วยนะเพื่อนๆดูเอาเองแล้วกันเนี่ย เป็นไงโดนควันดำไหมอย่างเงี้ยล้างออกนะครับนี่รถเดิมนะคันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ออกให้หมด ถ้าเป็นไปได้อาทิตย์หนึ่งทำสักครั้งหนึ่งก็ดีครับดีต่อรถคุณนั่นแหละจะได้เอาควบคราบเขม่าดำๆออกให้หมด ดูครับ โคตรเยอะเลยอ่ะ รถไม่ได้แต่งรถไม่ได้ remap ทำไมถึงมีควันดำครับเนี่ยครับดูไว้เลยครับ รถดีเซลนะครับไม่ใช่รถเบนซินมันจะมีคราบเขม่าดีเซล ฝังแน่นอยู่ตามพวกท่อต่างๆอยู่แล้วนะครับ ท่อไอทรงไอเสียในตัวดีเลย บางคนบอกว่ากดบึ้งแรกทำไมควันดำยังเนี่ยนะครับมันเกาะนะครับมันสะสมเยอะเพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูได้นะครับถ้าอยากจะลองทำก็ทำแบบนี้ครับสายยางแหย่ไปเลยครับเดี๋ยวมันเต็มเมื่อไหร่มันจะมีน้ำดันออกมาเยอะๆนี่น้ำพุ่งออกมาแล้ว เบิ้ลไล่ ครับ เบิ้ลได้ ถ้าจะให้ดีนะ ล้างสัก 3-4 รอบหรือ 5 รอบนะครับแล้วนำรถของท่านออกไปวิ่งนะครับเหยียบให้มันเต็มที่ไปเลยโอ้เหยียบให้เต็มที่เลยให้น้ำออกมาให้หมดนะครับแบบนี้ถามว่าบางคนบอกว่าแล้วมันจะเกิดความเสียหายต่อรถไหมน้ำเนี่ยมันจะไปอยู่แค่ประมาณช่วงคอต่อนะครับเหมือนประมาณงอ90มันจะชำระล้างข้างในออกมาให้หมดนะครับก็คือบางคนบอกว่าไปโดนด่านอย่างเงี้ยเถียงกันเยอะมากว่ารถไม่ได้แต่งทำไมควันดำ ดีเซลอย่าลืมนะครับมันจะมีคราบเขม่าฝังแน่นเกาะอยู่ตามท่อข้างในท่อไอเสียเนี่ยถ้าเราไม่ล้างเราไม่อะไรเลยพอมันเกาะกันเยอะๆพอเราไปเบิ้ลอ่ะด้วยมันมีแรงส่งออกมาเยอะแรงไอเสียออกมาเยอะปุ๊บมันก็จะดันควันพวกนี้ออกมาครับเผาไหม้ออกมาปุ๊บแล้วทีเนี้ยลมควันดำเนี่ยก็จะจับเจอสัญญาณว่ารถคันนี้ควันดำก็จะเสียตังค์ให้ตำรวจปรับนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้คุณอยากล้างเนี่ยคุณทำเหมือนผมอันนี้ผมบอกเป็นตัวอย่างนะลองไปทำกันดูแต่เนี้ยผมต้องล้างอีกประมาณสัก 4-5 รอบนะครับเพื่อจะให้ท่อข้างในมันสะอาดนะครับประมาณนี้เพราะว่ารถผ่านการใช้งานมาหลายปีแม่งโคตรเยอะเลย <laughs> ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมทำการล้างให้ โอเคครับ กล่อมคือเก่าพี่น้อง